อ๋อ เปียก <laughs> ตายตายตายหามองลบคน เดี๋ยวผมลบมองที่ดีกว่า สวัสดีครับ ออกกำลังกายครับคู่แรกผมจะปั้นออกกำลังกายยังซี่ละคู่มือนะครับแต่มื้อนี้ปั้นไก่นะยักน้อยนะครับไปกับ40กิโลผมจะปั้นจากบ้านผมไปบ้านนิพนธ์คำตะกานะครับกับไป20โลกับ20โลคนเดียวคือเก่านะครับ คาดว่าค่ำมืดแน่นอนเลยนะ นี่ครับตรงไปนี้ก็จะเข้าอำเภอคำตะกร้านะครับแล้วก็บ้านหนองพอกใหญ่นะ โหทางหน้าผมมีลุงกินน้ำครับผมจะรอดจาก เนื้อมือของฝนบ่น้อนะครับ แต่เพิ่งเบิ่งแล้วน่าจะรอดอยู่นะฮะว่าฝนตกไกลๆพุ่น เมื่อกี้มีทั้งฟ้าผ่ามีฟ้าผ่านำ มีลุงกินน้ำขึ้นนำ หนึ่งเส้น อู้ป่ายางลายนะครับ ดอกยังนี่คืองามให้นี่ บ้านคำพูทองครับด้านหน้าครับ บ้านคำพูทองแล้วก็บ้านหนองพอกครับอ้าวไกลเลยครับไกลแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณ17 นาฬิกานะครับ5 โมงเย็น กะ ทุกพื้นที่ของเศร้าไร้ชาวนานะครับกะนี่ครับ ไถนาเรียบร้อยแล้วนะครับฝนเริ่มสิมาแล้วนะครับ ผมรู้ว่าฝนจะตก ลัดผมบ่นะครับ หรือว่าตอนกลับ ถ้าตกลัดกะลุยเมื่อรวดแล้วนะครับนี่ ไปยังไงครับบ้านคำภูทอง ตรงนี้พื้นแห้งครับ ด้านหน้าผมพื้นเปียกแสดงว่าเป็นเขตที่ฝนตก พื้นยังเปียกๆอยู่เลย ก็ น่าจะโชคดีอยู่ครับเพราะว่าฝนหนีไปละ เฮ้ยนึกว่าจะเปียกฝนซะอีกนะครับโอ้ยเบิ่งเลยครับผม โอ้ยสดชื่นเลย เย็นนะ มันเย็นครับ <laughs> สดชื่น ฮอดแล้วครับบ้านหนองพอกครับนี่แหละบ้านหนองพอก ผมต้องตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เป็นทางเข้าบ้านหนองพอกนะครับทางมาจากบ้านผมนะฮะ ก็จะเป็นทางลัดเข้ามา โอ้เย็นเย็นเลยครับ ฝนตกถนนเป๊ะหมด แต่ว่าฟ้าก็ยังตึมๆอยู่ <laughs> น่าจะบ่มีฟ้าผ่าแน่นอนนะครับ ฟ้าก็ยังตึมๆอยู่ครับ นี่แหละบ้านหนองพอกครับ ไปทางขวานี่ไปอำเภอคำตะกานะครับบ้านนิพนธ์ก็อยู่ด้านในหมู่บ้านนี่แหละแต่กี้แล้วก็ย้ายไปอยู่โคกหนองนาออกไปข้างนอกครับ สมันโลนึงโลเคิงนี่แหละ เย็นสบายเลยโอ้ยสดชื่น <laughs> ดีก็เปียกฝนครับ เปียกฝนนี่ก็เป็นไข้เป็นหวัดอีกละช่วงนี้แห้งเวียกเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ อ้ายบ่ทันแล้วครับฝนกระหน่ำแล้วครับฝนตก อ๋อ โอ้เม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่มาก โอ้ยอุปสรรคเลยครับเนี่ย โอ้ยเปียก <laughs> ตายตายตายหามองลบคน โอ้ โอ้ เปียกฝนเดี๋ยวผมลดลบมองดีกว่า โอ้ ฝนตก อ๋อ เดี๋ยวหามองลบก่อน อ๋อ โอ้ โอ้ย ลบมองร้านค้านี่แหละ โอ้ แห้งอีดีครับบ้านนิพนธ์นี่น่าจะ กระหน่ำลงมาเลยนี่โอ้ พายุ ตายตายโอ้ โอ้ พายุยังขึ้นแห้งนะครับเนี่ย แห้งอีดีเลย โอ้ โอ้ อยู่บนเลย ปลา อยู่บนเลย โอ้โห ฟ้าลม โคกหนองนาจะเป็นยังไงถ้าบึ้งโคกหนองนาครับ คุณทำรถจักรยานผมกัน อ่ะ โอ้ พูดอะไร โอ้ยไก่จะหอดเลยนะ เป็นนั่นเลยเนาะโคกหนองนานี่เนาะ คือจะไปแล้วมั้ง
อันนั้นหักเลยอ่ะ
ฮักเลยบ่
ทับเก้าอี้ไปเก้าอี้โซฟาพังลงเลย
ป๊าด
ลงมันแรง
เมื่อกี้ ลมแห้งอยู่ดีโซฟาใหญ่นี่หัก โซฟาโบเมนต์เลยมันเป็นโซฟา ไม้เนี่ย <laughs> โอ้ มันลมแห้งดีครับ โซฟาไม้ก็ยังรุดเลยโอ้โคกหนองนาจะเป็นยังไงเนาะผมปั่นจักรยานไปกับบ่ฮอดปะนี่ เดี๋ยวอยู่ร้านค้าก่อนจักหน่อยนะครับเดี๋ยว ให้ฝนซาๆเดี๋ยวออกเดินทางต่อนะฮะเปียกเบิดเลย ยังตกอยู่ครับผ่านมาประมาณ15 นาทีก็ยังตกอยู่ เขาบอกว่ามีลูกเห็บทางพุ้นครับมีลูกเห็บทางเฮือนนิพนธ์น่ะลูกเห็บ มีลูกเห็บตกลมก็แห้งฝนก็หนักฮะ ผมออกมาได้เลยโอ้โห โอ้โห ฟ้าพิโรธเนี่ยฟ้าพิโรธมันฮ้อนโพดครับฮ้อนกระดกกระดอโพด ก็เลย บรรเลงลงมาเลยนะครับทางพุ้นกับแดดอ้อนะครับฝนตกแดดอ้อ จากที่ได้เข้าไปเพื่อนนิพนธ์ จักโมงผมก็ยังบ่ฮู้นะครับว่าฝนยังมาแห้งอยู่แล้วก็ล่มเบิ่งเอาต้นไม้แล้วครับ โอ้ สุดยอดโอ้ย เนี่ยฝนซาดที่ไหนเนี่ย โอ้ลมแห้ง เอาครับติดฝนครับติดฝน ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ ผมว่าอีกประมาณสัก30 นาทีพุ่นละ โอ้ ลมจะแห้งกระดกกระดอ เปียกวัด
แล้ว เดี๋ยวให้ที่บ้าน เอาไปเลย
เป็นยังไงเนาะโคกหนองนาครับเดี๋ยวกำลังจะไปอัปเดตให้เบิ้งนะครับหลังจากพายุกระหน่ำนะ เมื่อกี้นี้ โอ้หามงลบแทบบ่ทันเลย โอ้โห เสียดไหม ว้ายเจ็บอยู่นะน้อยๆหนึ่งก็เจ็บอยู่นะครับ คุณนะครับเสียดไม้เต็มถนนเลย อู้อย่าตกทับหัวกันเด้อ โอ้ ฮอดแล้วครับ ถึงแล้วโอ้ยน้ำท่วมปาด น้ำท่วมเลยเนี่ย ปาด เป็นยังไงเนาะโคกหนองนาเนี่ยพอปืดยังปืดเลยเนาะ โอ้ ตกลบอยู่ โอ้ยเฟิร์สชิดิมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนิพนธ์ครับโอ้เป็นยังไงปืดบ่โคกหนองนานะ
เอาพอดีมาเมียนของซอยผม มาเบิ่งเอากันนั่นนี่
ปาด
ให้ดำปั่นจักรยานมาพอดีคือบ่เปียกซั่นคือบ่เปียก
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยลบฝนอยู่มงล้านค่าเนี่ย
เห็นห้องน้ำผมปะ
โอ้ไปใส่แล้ว
ลงสระ พี่แขกไปเบิ่งพุ่นไปเบิ่งพุ่น
ห้องน้ำสังกะสีวะเอาไปเบิ่งกันโอ้ย
ไปเบิ่งในบ้านไปเบิ่งในบ้านนะ สินอนใส่มือแรงยังบ่รู้เลย
โอ้ลมแห้งในประวัติศาสตร์ได้เลย โอ้
นะครับจักสินอนใส่เปียกเบิด
ปืดหมดเลยเนาะ
บ้านนี้จักยังแน่ปิวลงสระปิวไปเท่าเดีย้วเอกสารจักยังแน่ครับ
โอ แล้วไปอยู่ไสล่ะคือบกไปอยู่เฮือนทางพุ้น
ไปเบิ่งบ้านหลังนั้นมาเนี่ย
ฮะ
ไปเบิ่งบ้านที่ว่าเป็นบ้านปูนนะ
พูดได้ บ้านปูนเป็นจังไดไปเบิ่งกัน
บ้านปูนที่ว่าแน่นหนาถาวรแน่นอยู่แน่นอยู่ยอมรับว่าแน่น
ฮะ โอ้ยบุญน่ะไข่มดแดงปิ้น
โอ้ยแง่
แต่ว่า
ฮะ
น้ำท่วมบ้านไปวิทย์บอกเนี่ยซอยแน่หลังนึง
บ่ ว้าย TL อะไรนี่บ้านอะไร เฮ้ยมันบ้านอะไร มันบ้านหยังเดี๋ยวนี้เด้อ อ๋อตู้เย็นกระเปะ ตัดไฟด้วยเด้อเนี่ยเด้อ ฮะนี่มันบ้านหรือว่าอะไรเนี่ยนะฮะโอ้ โอ้พอดีเลยเทวดาเอาน้ำลงบ่อให้ป่ะเนี่ย โอ้ยบ่อหักกระคุดแล้วว่าน ส้วมสังกะสี
น้ำตกนะครับ
ส้วมสังกะสีไปใส่ละ
ตกลงนะครับ
ลงนี่บ่ ฮะ มาเห็บตก โอ้ยสนิมกินมาแล้วเล็กอ่ะ เฮ้า เมื่อกี้ผมไปลบฝนอยู่ ตายตายตายว่ะ อู้ ลงนี่เบิดเลย เบิ่งข้อหมูดูครับเนี่ย
บ่ต้องออกมา
<laughs> บ่ต้องออกมาเด้อ โอ้เมื่อกี้เป็น
ขนาดยุนี่บ่ได้มาส่องมึงมันจะเสียครับ
ตะย่านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
หนาว
ให้เราเห็นเหตุการณ์จะบอกเมื่อกี้นะ
เห็นก็ลบฝนอยู่
บอก
เออให้อยู่กลางฝนนั่นเลย <laughs> หมู
เป็นตาย้านค่ะ
ตะยันครับพี่น้อง
หมูบ่มีหมองนอน
ความเสียหาย
โอ้หมูสั่นอยู่พุ่นนะ <laughs>
อันหลังคามันเปิด
เหมือนบ่มีอย่างเกิดขึ้นเลยไหมครับ
หลังคาหมูกับปืด
นี่แหม่หลังจากที่พี่น้องได้เห็นเหตุการณ์ตอนต้นครับแล้วกับตอนนี้แบบ เสยเลยเนาะพี่แขกเนาะ
ว้าย
เสยเลยนะเสร็จแล้วก็เสร็จไปเลยไหมใช่ไหมครับฝ้าแจ้งจังปังได้ไหมครับ
เฮ้ย เจ๊
หมองนึงแจ้งครั้งนึงหมองนึงฝนตก
นี่ไปทางพุ่นครับไปทางอันเซกาโอ้เรียบร้อยเทวดามาทดสอบ
แค่
เฮิรน
ไม่ถึงชั่วโมง
<laughs> ว่าแล้วว่า
ประมาณ30 นาที
ไอ้กระบอกอยู่ว่าเฮิรนนิพนธ์นี้ต้องมีกันศาสตร์เอามา
แม่นบ่
เออเป๊ะเบิดเลยนะ เปียกเบิดเลย
รู้ตัวตัวน้อยๆนอนแทนมันอยู่น้ำมูมัน
เป็นยังไง
มีหมองนอน
เหตุการณ์นั่นที่
แต่เป็นเอามันมา
อันนั้นเนาะอยาก
ฮะ
กระท่อมตั้งอยู่นี่ล่ะ
มันกำลังอันนี้กำลัง
บ่ได้เนาะครับ
ฮะ
ไหลมันได้
กระท่อมตั้งอยู่นี่ล่ะ
เฮียไปเลยบ่เอามันไปไสล่ะมันไปไสล่ะ
ปุลุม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  สวดลงหนองสาพุ่น
ลงนี่น่ะโอ้ยตายละ มีแต่สังกะสี
บ่ติ
<laughs> เออ ห้ามไผโดดน้ำเด็ดขาดต้องเอาส้วมขึ้นมาซะก่อน
เย็นมาก
มันสั่นบ่
มันหนาวลูก
หนาวโอ้ยมันโอ้มันก็ตกใจแล้วเนาะ
บ่มีหมองนอนเลยเปียก
ตัวนี้น้อยนึง หมูกี้
เราจะอยู่อย่างไรกัน
เนี่ยนอนอย่างไรก็ น่าจะมานอนเฮือนหลังนี้ <laughs> ไว้นอนบ่ได้เนาะบางนั้นเนาะ
ยังไง
สไลด์วะนี่ สไลด์วะครับ
พาไปเบิ่งทั้งพุทธ
สไลด์วะ
เฮ้ยนะ
ให้ยันมัน
หกเบิดเลย แต่ว่า มีน้ำตกนำครับเนี่ย เมื่อเสียแล้วบนลำโพงอ่ะ ลำโพงน้อยอ่ะ โอ้ย นะครับสร้างเฮือนแล้วครับแต่ว่ากันฝนบ่ได้ครับ <laughs> มาแห้งหรือเมื่อกี้มาเห็บเนาะเอเนาะลูกเห็บ บุ๊บเบิดเลยรถโบเอน่ะ น่าจะบุ๊บเลย แต่ว่าแสงพระอาทิตย์มองนี่งามขนาดเลยเพราะว่า ไอปั้นมาจากทางผู้เห็น
ครับ
บ่มีฝนจักหยดเลยแดดฮ้อนเปี้ยงเลย มีฝนนี่ก็แดดออกแถวบ้านผมนะคุณอ่ะ ชิวๆเลยใกล้จะฮอดแล้ว <laughs> นี่แหละครับ มา เอาความสดชื่นมาให้นิพนธ์มื้อนี้ <laughs> มาพร้อมฝนนะ มื้อนี้จะนอนใส่นอเอ๋เนาะมื้อนี้ <laughs> เขานอนนี่ก็ได้มั้งนี่ อันนี้น่าจะกันได้อยู่เนาะ
ในรถครับ เป็นยังมันคือตีนบ่ มันเจอความมืดไง
ที่ มันซอด
บ่สัตว์บ่ไอ้บ้า
<laughs> บ่
ตอนนี้มันความมืดยังบ่หอดมันได้บ่ทันได้สว่าง
โซลาร์เซลล์ครับ
ไอ้บ้าลองเอาความมืดจุ่มน้ำ
ไปแล้ว
มาขึ้นไหมเอา
อู้เมฆงามขนาดเลย เอ
น้ำเต็มไฟหนึ่งไฟกับน้ำมันบ่ถือกัน
เมฆ เมฆงามเมฆงาม โอ้น่าจะได้กินอึ่งเนาะโอ้สงสัยอึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ไปเบิ้งตลาดเลยเนี่ยอึ่งเต็ม
ฝนแรกมันมีอยู่ฝนสองแล้วนะเนี่ย
สวรรค์ยังรับแขกก่อน
เนี่ยบอสออนอึ่งเลยมันวะ
สวรรค์ยัง หายเบิด
คุณอ่ะโซลาร์เซลล์มันซ่อมได้อยู่บ่ฮะ เอามาตาแดกน่าจะได้นะผมว่า
ถอดออกได้บ่
โอ้งามงามครับงาม งามงาม
ฟ้าหลังฝนงามขนาดนี้
ฟ้างามครับและนี่เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอบ่
สดใสเสมอครับ
งามอยู่แล้วทางเหนือบางทางคนเนี่ย
<laughs> เอาละครับขอบคุณหลายครับมื้อนี้เดี๋ยว
เอามาประดาน้ำช่วยกันเด้อไป มา
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอา
เอาห้องน้ำขึ้นช่วยกันเอา
ห้องน้ำที่เราเคยเข้านะครับตอนนี้ลงมาอยู่ในนี้แล้ว <laughs> โอ้ห้องน้ำสังกะสีครับ เอาครับเรียบร้อยครับมื้อนี้ขอปิดทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมจะต้องปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับก็ใช้เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นละ นะ
ไปส่งปะ ไปส่ง
เฮ้ยบ่เป็นหยัง ปั่นกลับบ๊ายบายเลยทีเดียว
เดี๋ยวมันฮะ
เอาขึ้นไปครับไปส่งปะ
เราขึ้นท้ายรถไปส่ง
โทษครับโทษครับ